เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงกองเรือยุทธการ ตั้งอยู่ภายในพื้นที่กองบัญชาการกองเรือยุทธการ มีเนื้อที่ สามพันเจ็ดร้อย ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ใช้ราชการ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ และพื้นที่ว่าง สองร้อยยี่สิบแปด ไร่ มีที่พักอาศัยจำนวน สามพันสามร้อยหกสิบเก้า หลัง โดยมีผู้เข้าพักอาศัยจำนวน สามพันหกสิบแปด ครอบครัว ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน มีพื้นที่จัดสรรสำหรับใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรจำนวน สาม พื้นที่ ประกอบด้วย พื้นที่ด้านหลังบ้านพักข้าราชการประทวนโซน A โซน E และพื้นที่ด้านข้างบ้านพักข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและชลประทานในพื้นที่ ความจุประมาณ สี่แสนสามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร จึงทำให้ชุมชนกองเรือยุทธการ เป็นชุมชนเชิงเกษตรกรรม อีกทั้งยังมีระบบน้ำอุปโภคบริโภค สถานพยาบาล และร้านค้าชุมชน โดยนโยบายของผู้บัญชาการกองเรือยุทธการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มุ่งเน้นในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บ้านพักในหมู่บ้านกองเรือยุทธการ ได้รับการปรับปรุง มีกลไกดูแลชุมชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยได้จัดทำโครงการ Good Home and Good Health ขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมให้กำลังพลมีรายได้เพิ่มเติม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตลอดจนได้น้อมนำพระราโชบาย สืบสาน รักษา ต่อยอด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักปฏิบัติ โดยกองเรือยุทธการ ได้ดำเนินการดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ภายในชุมชนกองเรือยุทธการของเรานั้นนะครับ ก็ได้มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่สองโครงการด้วยกันนะครับ ก็คือศูนย์การเรียนรู้อินทรีย์วิถีไทยกองเรือยุทธการ และสวนผักรักสุข โดยทั้งสองโครงการนี้นะครับได้จัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้สมาชิกในชุมชนกองเรือยุทธการนั้น ได้มีแหล่งเรียนรู้ และก็นำเอาองค์ความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ภายในครอบครัว ซึ่งการดำเนินการในปัจจุบันนะครับ เราได้นำเอาระบบบริหารติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ เข้ามาใช้ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาดูข้อมูลและสถานะของโครงการของเราได้
ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงกองเรือยุทธการ ได้นำหลักทฤษฎีบันไดก้าวขั้นสู่ความพอเพียง มาเป็นกรอบแนวคิดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน ให้มีความพอกิน พออยู่ พอใช้ พอร่มเย็นก่อนจึงค่อยพัฒนาไปสู่ขั้นก้าวหน้า ด้วยการทำบุญ ทำทาน เก็บ ขาย และขยายเครือข่าย เพื่อสร้างความมั่นคงไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงในระดับที่ใหญ่ขึ้น โดยได้ประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เหมาะสมกับสมาชิกในชุมชน ดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณ มุ่งเน้นให้สมาชิกในชุมชน มีการดำรงชีวิตที่เหมาะสม มีความพอประมาณในการหารายได้โดยส่งเสริมให้ทำงานหารายได้ด้วยช่องทางสุจริต ทำงานให้เต็มความสามารถ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เช่น สนับสนุนให้สมาชิกในชุมชนมีพื้นที่ทำกิน เปิดร้านค้าร้านบริการต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน สนับสนุนให้มีการออมเงิน ให้ความรู้การทำบัญชีรายรับรายจ่าย อีกทั้งเสริมสร้างความพอประมาณในการใช้จ่ายโดยต้องมีการวางแผนใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะความเป็นอยู่ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือใช้จ่ายเกินตัว ในขณะเดียวกัน ต้องไม่อยู่อย่างลำบากและฝืดเคืองจนเกินไป เช่น ส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชน มีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผลเพื่อการบริโภค เหลือค่อยแจกจ่าย แบ่งปัน หรือขาย นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนให้มีการปลูกผัก ผลไม้ปลอดสารพิษในพื้นที่ทำงาน เพื่อให้กำลังพลได้เก็บกลับบ้านไปปรุงอาหาร ซึ่งจะเป็นการช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนของกำลังพลอีกหนึ่งทาง
กิจกรรมปลูกผักในหน่วยงานถือเป็นกิจกรรมที่ดีทำให้คนในหน่วยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อส่วนรวมก่อนกลับบ้านเราสามารถเก็บไปกินที่บ้านเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกทางหนึ่ง
สอง ความมีเหตุผล การดำเนินการต่างๆภายในชุมชนกองเรือยุทธการนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนต้องคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ จึงได้จัดทำแผนชุมชนจากการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างๆ จนเกิดการรวมกลุ่มในชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การตกแต่งกลิ่นกล้วย การแปรรูปอาหาร อีกทั้งยังส่งเสริมให้ชุมชนรู้จักใช้ และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างชาญฉลาด รอบคอบ ตลอดจนเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และยั่งยืน
ณ ปัจจุบันชุมชนกองเรือยุทธการได้มีการแบ่งโซนให้มีขนาดเล็กลง เพื่อให้การดูแลเป็นไปอย่างทั่วถึง แต่ละโซนจะกำหนดแผนโดยเน้นให้คนในชุมชนทุกเพศทุกวัยมีกิจกรรมร่วมกัน
สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี กองเรือยุทธการได้เตรียมความพร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับสมาชิกในชุมชน ทั้งผลกระทบจากโรคระบาดและยาเสพติด โดยได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ตลอดจนมีการจัดระบบสุขาภิบาลที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีการปลูกป่าไว้เป็นปอดให้สมาชิกในชุมชน รวมทั้งรณรงค์ให้เป็นชุมชนปลอดอบายมุข มีการสุ่มตรวจหาสารเสพติดกับสมาชิกและบุคคลภายนอกที่เข้ามาภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างให้เกิดความอบอุ่นและความสามัคคีภายในครอบครัวและชุมชน ด้วยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ช่วยเหลือ แบ่งปัน มอบโอกาสให้เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ หรือผู้ด้อยโอกาส ได้มีบทบาทและเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมภายในชุมชน มีการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ภายในชุมชน อีกทั้งภายในชุมชนกองเรือยุทธการ ยังมีร้านค้าสวัสดิการ ตลาด ไว้รองรับและสนับสนุนอาชีพต่างๆของสมาชิกในชุมชน ตลอดจนภายในพื้นที่ชุมชนกองเรือยุทธการ ยังมีโรงเรียน สถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ พื้นที่ออกกำลังกาย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สวยงาม ส่งผลให้สมาชิกในชุมชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีสุขภาพกายและใจที่ดี ห่างไกลจากโรคภัย และอบายมุขต่างๆ
แม่แม่มาอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนาะอยู่กับลูกกับหลานแม่สบายใจมากแล้วอยู่ที่ไหนไม่เหมือนที่กลอจ้ะเพราะว่า อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยสบายสบายใจแล้วก็ ลูกหลานก็เข้าโรงเรียนอยู่ที่ใกล้ๆนี่แหละไปไหนอยู่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่ตรงนี้
นอกจากการดำรงชีวิตตามหลักการทั้งสามข้อที่ได้กล่าวมาแล้ว กองเรือยุทธการยังปลูกฝังสมาชิกในชุมชนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ประกอบด้วย การจัดทำแผนพัฒนาชุมชน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การจัดแผนฟังเทศน์ฟังธรรม การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ จัดกิจกรรมบำรุงรักษา พัฒนาวัด บ้าน โรงเรียนโดยสมาชิกในชุมชนได้สมัครใจเป็นจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามแนวพระราชดำริ นอกจากนี้ในชุมชนยังมีผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆคอยชี้แนะ ให้คำแนะนำแก่สมาชิกในชุมชน ตลอดจนมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อเผยแพร่ความรู้ต่อไป ทั้งนี้เมื่อคนในชุมชนมีความรู้และประสบการณ์แล้ว จะช่วยให้เขาเหล่านั้นตัดสินใจได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานความคิดและประสบการณ์ที่ต่างกัน แต่หากทุกคนยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมแล้ว ก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นไปอย่างสงบสุข ตามแนวทางและการดำเนินการที่ได้บรรยายมาแล้วในข้างต้น ร่วมกับความใส่ใจ ห่วงใยของผู้บังคับบัญชาที่มีต่อคนในชุมชน จึงทำให้ชุมชนกองเรือยุทธการ มีความเข้มแข็ง รักใคร่ สามัคคี สมาชิกในชุมชน มีการดำรงชีวิตที่เหมาะสม พอเพียง ไม่ให้รู้สึกขาดแคลนจนต้องเบียดเบียนตัวเอง หรือดำเนินชีวิตเกินพอดี จนต้องเบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนสิ่งแวดล้อม เรา ชุมชนกองเรือยุทธการ พร้อมแล้วที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น รวมทั้งขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างสังคมให้ดีขึ้น ประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีขึ้น และโลกให้ดีขึ้นต่อไป